อิศ-จันท์ อิศรากะไชยวงษ์นะคะนักสอยคิวตัวเต็งจากชาวจันทบุรี ลงดวลความแม่นนะคะกับนพดลแสงนิลรอบ 8 คนสุดท้ายสนุกเกอร์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยสนามสุดท้ายของปีที่จันทบุรี ติดตามผลการแข่งขันได้ในช่วงสปอร์ตไทม์ค่ะ
การแข่งขันสนุกเกอร์ 15 แดงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย รายการทรูจันทบุรีคัพ 2014 ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทจันทบุรี โคจรเข้าสู่วันที่ 4 ในวันนี้เป็นรอบ 8 คนสุดท้าย นักสอยคิวตัวเต็งจากจันทบุรี อย่างอิดจานหรืออิสรากาชัยวงศ์อดีตแชมป์สนุกเกอร์ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ปี 2548 2549 และแชมป์เอเชีย ปี 2549 และ 2553 เจ้าบ้านลงดวลความแม่นรอบ 8 คนสุดท้ายกับนพดลแสงนินในระบบ 4 ใน 7 เฟรม โดยผลงานที่ผ่านมาตั้งแต่รอบ 32 คนสุดท้าย อิดจันอิสรากาชัยวงศ์โชว์ฟอร์มได้อย่างดุดัน โดยปราบนาวินเฮงสมบูรณ์ 4-1 เฟรมในรอบแรก หลังจากนั้นเข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้าย อิสรากาชัยวงศ์ก็สามารถเอาชนะโอภาสสุวรรณราชไปได้ 4-2 เฟรม จึงมารอนพดลแสงนินในวันนี้เมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมา สำหรับรูปเกมใน 3 เฟรมแรก อิดจันอิสรากาชัยวงศ์ออกคิวได้สมราคาเต็งแชมป์ตรงกันข้ามกับการออกคิวของนพดลแสงนินในวันนี้ที่ยังออกคิวผิดพลาดในหลายโอกาส จึงเป็นการเปิดโอกาสให้อิดจันเข้าเบรกทำแต้มหนีห่างได้อย่างต่อเนื่อง และออกนำไปก่อนถึง 3-0 เฟรม ด้วยคะแนน 68-10 66-40 และ 68-5 แต้ม ขึ้นแท่นรอเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ จากนั้นในเฟรมสุดท้ายในเฟรมที่ 4 อิดจันยังคงออกคิวได้อย่างแม่นยำและทำแต้มหนีห่างไปก่อน แต่การออกคิวผิดพลาดเพียงไม้เดียว จึงทำให้นพดลทำแต้มไล่ขึ้นมาติดๆและอาศัยการวางสนุกจนอิดจันแทงเสียเองในหลายโอกาส แต่ในท้ายที่สุดอิดจันอาศัยความสดแทงเอาชนะไปได้ 80-54 แต้ม ผ่านเข้าสู่รอบ 4 คนสุดท้ายได้สำเร็จในวันนี้
ก็ภูมิใจกับฟอร์มตัวเองนะครับ คือเรา เหมือนเราเตรียมตัวดีด้วย แล้วก็รัดกุมกับเกมด้วยครับ เหมือน แล้วก็ออกคิวค่อนข้างใช้ได้ครับ เพราะมีเบรกถึงอาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่ก็ ไปได้พอสมควรครับ ผมว่ามันเป็นธรรมดาของสนุกเกอร์ อีกคนหนึ่งแทงได้ อีกคนหนึ่งก็ต้องต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึง แต่พี่เขาก็เหมือนเขายังไม่ได้ออกคิว มันก็ยังดูไม่รู้ครับ แต่โดยรวมพี่เขาก็แทงโอเคครับ ก็ความฮึกเหิมก็มีนะครับบวกกับแรงกดดันที่เล่นในบ้านครับนิดนึง แต่ก็จะทำมาให้ดีที่สุดนะครับผม เยอะมากครับขอบคุณพี่น้องแฟนสนุกเกอร์ชาวจันทร์ครับที่ ยังติดตามลูกหลานชาวจันทร์อยู่อย่างผมก็ ลูกหลานชาวจันทร์แท้ๆครับขอบคุณมากครับ
ในวันที่ 25 ตุลาคม จะเป็นการแข่งขันในรอบ 4 คนสุดท้าย และจะชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนี้ แฟนๆ นักสอยคิว สามารถเข้าชมฟรีได้ทุกเกม ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทจันทบุรี